สวัสดีค่ะ อาจารย์สุรีวรรณ สุคนธรสนะคะ หรือว่าอาจารย์ซินค่ะ เล่าประวัติส่วนตัวก่อนเลยละกันนะคะ เด็กๆก็เกิดมาในครอบครัวที่ปานกลางนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณตาคุณยายเป็นหลักเนาะ ด้วยความที่เราอยู่กับคนแก่ เขาก็จะเลี้ยงเราให้อยู่ในกรอบเลยค่ะ เราก็จะอยู่ในกรอบตามที่เขาเคยให้เราทำเนาะ พอมาสักประมาณป สี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เราก็ได้กลับมา เหตุเกิดจากว่าคุณแม่เนี่ยก็คือมีน้อง แล้วน้องเนี่ยค่ะก็คือมีปัญหาตอนคลอดนะคะ ก็เลยน้องก็เลยจะเป็นเด็กที่พิการ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยต้องออกจากงาน แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน ก็จะเป็นช่วงที่เราได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ จนถึงประมาณป หก ด้วยความที่ก็จะต้องสอบเข้ามหนึ่งใช่ไหมคะ สอบเข้ามหนึ่งเนี่ยคือช่วงนั้นต้องบอกว่าแถวบ้านยาเสพติดระบาดมาก คุณพ่อคุณแม่ก็เลยมีความคิดว่างั้นส่งเราไปอยู่กับคุณอาที่นครปฐมก็แล้วกัน ด้วยความเป็นเด็กเนาะตอนนั้นเราก็ ยังไงดีแต่เราก็เข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือหนึ่งสภาพแวดล้อมแถวบ้านมันไม่ได้นะคะสองก็คือมีน้องอีกหนึ่งคนที่ทุกคนต้องดูแลโอเคเราก็ย้ายไปอยู่กับคุณอา ต้องบอกว่าตรงนั้นแหละที่เริ่มเป็นจุดเปลี่ยนในตัวเราหลายๆอย่างทำไมถึงเป็นสุริวรรณในทุกวันนี้ ทีนี้ตอนที่เข้าไปเรียนที่นครปฐมต้องบอกว่าเริ่มต้นเลยอะค่ะก็คือไปสอบโรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่งแล้วเราสอบไม่ติดนี่คือครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าการเรียนของเราเอ๊ะจริงๆเราก็เป็นเด็กที่เรียนเก่งมาตลอดนะที่หนึ่งที่สองที่สามมาตลอดเลยของโรงเรียนด้วยแต่พอเวลาไปสอบอะด้วยความที่เราไม่เคยเตรียมตัวเราไม่เคยรู้ว่าสอบแข่งขันแบบเข้ามหนึ่งมันมันจะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้เตรียมตัวมาตั้งแต่ต้นด้วยว่าเราจะต้องไปเรียนที่ไหนยังไงต้องบอกว่าเป็นความผิดหวังในการเรียนครั้งแรกประมาณนั้นละกันเราก็ไปอีกโรงเรียนหนึ่งที่เป็นโรงเรียนที่ก็มีชื่อเสียงนั่นแหละในจังหวัดนครปฐมก็โอเคสอบติดได้ห้องขิงนะคะโอเคเรื่องการเรียนดีขึ้นผ่านไปสอบติดสมหวังและไม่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 เครียดและในการเรียนโรงเรียนก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นเด็กกิจกรรมค่ะเรียนดีกิจกรรมเด่นไม่มีใครไม่รู้จักสุริวรรณเพราะว่าทุกทุกเทศกาลการแข่งขันจะต้องมีชื่อเราแล้วก็จะต้องมีชื่อเราในการรับเกียรติบัตรหน้าเสาธงตลอดมาพูดถึงการเลี้ยงดูไปอยู่กับคุณอาทั้งสองท่านต้องบอกว่าคุณอาทั้งสองท่านเลี้ยงเราค่อนข้างจะเปิดมากเลยเปิดในที่นี้คือให้เชือกเราค่อนข้างกว้างเลยค่ะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบทำตัวไม่ถูกเนาะเหมือนแบบจากที่เคยถูกเลี้ยงมาแบบในกรอบตลอดเวลาก็มีบ้างเดินเล่นๆอยู่ตามขอบบ้างกระโดดออกนอกขอบบ้างอะไรที่มันไม่ดีคุณอาก็จะเริ่มกระตุกเชือกกลับมานะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เหมือนเราเริ่มได้อิสระมากขึ้นเนาะมันก็เลยเป็นจุดที่เราเริ่มกล้าคิดกล้าทำอะไรหลายๆอย่าง นะคะ อย่างที่บอกว่ามันเลยทำให้เราเริ่มเป็นเด็กกิจกรรมในโรงเรียนเนาะถามว่าตอนประถมมีไหมก็มีบ้างแต่สมัยประถมก็คือนางรำนางละครประจำโรงเรียนนะคะแต่ว่าพอขึ้นมามัธยมปุ๊บก็เริ่มเป็นเรื่องของแบบวิชาการเริ่มหลายๆอย่างมากขึ้นที่ออกกล้องขึ้นเวทีอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรากล้าในหลายๆอย่างเนาะทีนี้พอช่วงปิดเทอมอะค่ะก็แรกๆยังกลับบ้านเนาะไปอยู่นครปฐมพอมาหลังๆเราเริ่มรู้สึกว่าการกลับบ้านไม่ค่อยสนุกและ ไปหาอะไรทำดีกว่าเราก็ย้ายไปอยู่กับคุณอาช่วงปิดเทอมย้ายไปอยู่กับคุณอาอีกคนหนึ่งที่ราชบุรีตอนนั้นเนี่ยก็คือคุณอามีโรงงานผ้าบาติกเราก็ไปเพ้นผ้ากับเขาช่วงปิดเทอมช่วยเขาเพ้นผ้าช่วยเขาแบบว่าเก็บพวกผ้าไปส่งร้านหรือทำเกี่ยวกับในโรงงานละค่ะพูดง่ายๆเนาะแล้วก็ช่วงปิดเทอมเนี่ยสามเดือนเราก็ได้เงินมาเฮ้ยมันเป็นเงินก้อนแรกของเราซึ่งตอนนั้นคุณอาก็ให้มาสามเดือนประมาณเท่าไหร่ล่ะหมื่นหนึ่งมั้งก็เด็กๆโอเคเดือนละ สามพัน มันก็เป็นอะไรที่แบบอุ้ยเยอะแล้วช่วงที่เปิดเทอมเสาร์อาทิตย์เราก็เริ่มออกไปขายของกับเขาด้วยตอนนั้นคือคุณอามีร้านอยู่ที่สวนจตุจักรด้วยนะคะกลางวันจันทร์ถึงศุกร์เราเรียนใช่ไหมคะวันศุกร์ตอนกลางคืนประมาณสองทุ่มคุณอาจะเข้ามารับเราแล้วก็พาเข้าไปจัดร้านที่สวนจตุจักรประมาณตีหนึ่งตีสองเราได้นอนพอเช้าช่วงประมาณตีห้าหกโมงเราก็ต้องตื่นมาเข้าร้านและมันก็เป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยได้เริ่มเจอชาวต่างชาติอ่าเพราะว่าในจตุจักรอย่างที่ทุกคนรู้ว่าก็จะมีชาวต่างชาติเยอะใช่ไหมคะ ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราได้เริ่มพัฒนาตัวเองในจุดนี้คือแรกๆก็แค่ how much อย่างที่ทุกคนรู้ถามหาราคาเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมคะหลังๆมาเราเริ่มสนุกเราเริ่มแบบวันนี้เราจะเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเขาประมาณนี้เนาะเราก็จะเตรียม dialogue ไปคุยกับเขานะคะเป็นจุดที่เราได้เริ่มพัฒนาตัวเองทีนี้เข้ามาสู่เรื่องของนักเรียนทุนเริ่มรู้จักคำว่าทุนจริงๆก็คือน่าจะประมาณม สี่เนาะต้องบอกว่าเป็นเด็กที่ไม่รู้อะไรเลยเนาะแล้วก็ม สี่เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอาจารย์แนะแนวอะค่ะเขาก็คัดเลือกเราว่าให้เราอะได้รับทุนตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็คือจะได้อยู่ที่ปีละ แปดพัน แต่ว่าต้องรักษาเกรดพวกวิทย์คณิตให้ดีเนาะทีนี้ปีละ แปดพัน ถามว่ามันเยอะไหมสมัยนั้นย้อนค่ะย้อนก็เยอะนะใช่ไหมคะ แปดพัน ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความสนุกของเราและที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็ ดูแลตัวเองไปด้วย ฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราได้เรื่องของการจัดการเวลา เราจะจัดการเวลาตัวเองได้ดีมาก เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เราต้องจัดการเรื่องการเรียนทั้งหมดให้เรียบร้อย เสาร์อาทิตย์ก็คือไปขายของถูกไหมคะ แล้วก็พอช่วงม.ปลาย ม.ปลายเนี่ยนอกจากเป็นนักเรียนทุนแล้ว เราก็ต้องเตรียมตัวที่จะเข้ามหาวิทยาลัย เรายังจำไม่ลืมว่าแบบครั้งหนึ่งเราเคยสอบไม่ติด เพราะว่าเราพลาดเราไม่ได้เตรียมตัวนะคะ เราก็เลยบอกคุณอาว่าขอว่าวันเสาร์เราไปช่วยนะ แล้วก็ตอนเย็นก็คือนั่งรถจากสวนจตุจักรกลับบ้านที่บางบัวทอง แล้วก็เช้าวันอาทิตย์ก็คือนั่งรถมาที่ปิ่นเกล้าเรียนพิเศษ แล้วก็ตอนเย็นนั่งรถทัวร์กลับนครปฐม ชีวิตเราก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ ปิดเทอมเราก็ทำงานนะคะ ก็สนุกดี ต้องบอกว่าตอนนั้นไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราสนุก เราได้ดูแลตัวเอง เราได้ช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านนะ แล้วก็เริ่มมีเงินเก็บนะคะ ตอนนั้นมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เรารู้จักคำว่าทุนแล้วเรารู้สึกว่าทุนมันช่วยให้ครอบครัวเราไม่ต้องจ่ายในส่วนนี้นะคะ แล้วเราก็ได้การศึกษาที่ดี ทีนี้พอเข้าสู่มหาวิทยาลัย ตอนนั้นได้โควต้าค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคณะที่รู้สึกว่าโอเคแล้วอยากเข้า ก็ได้โควต้า ได้โควต้าพอเข้าไปเรียนปุ๊บอะค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่าที่เกษตรจะมีเรื่องของถ้าได้ เอ ห้าตัว ก็จะไม่ต้องจ่ายเรื่องของค่าหน่วยกิต ซึ่งค่าหน่วยกิตมันก็จะลดไปประมาณแบบ ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็เก็บ A มาตลอด ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่เราแทบจะไม่ได้เสียค่าหน่วยกิตเลย เราก็จะแค่เสียแค่ค่าอื่นๆที่ไม่ใช่ค่าหน่วยกิตนะคะ จนมาถึงสักประมาณปีสามขึ้นปีสี่ก็จะมีทุนที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนของเกษตรกับ University of Kentucky นะคะที่อเมริกานะคะ เราก็โอเค ลองดู แต่ลองดูในตอนนั้นน่ะต้องบอกว่าคุณเพื่อนกัลยาณมิตรไปสิ เราลองไปไปไปตรงนี้ดูนะคะ โอเค เราก็สมัคร สมัครปุ๊บ เอ้ย เราก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ประมาณ ห้า เดือนถึงครึ่งปีอะค่ะ อยู่ในเทอมประมาณ สี่ เดือนครึ่ง แล้วก็อยู่ต่อจนวีซ่าหมดอีกเดือนหนึ่งนะคะ ก็อยู่ประมาณครึ่งปีก็กลับมา เท่ากับว่าเราก็จบแค่ สาม ปีครึ่ง แล้วก็เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นะคะ จบจากตรงนี้ก็มีโอกาสต่อ ว่ามีพี่ที่รู้จักแนะนำว่าลองไปเรียนที่ เอ ไอ ที ไหมนะคะ เอ ไอ ที ก็คือจะเป็น Asian Institute of Technology นะคะ ตรงส่วนนั้นนะคะเราก็ได้มีโอกาสที่รับทุนจนจบปริญญาโทนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะในนั้นน่ะประมาณ เก้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นนักเรียนทุนหมดเลยที่เป็นนักเรียนทุนของรัฐบาลแล้วก็นักเรียนทุนของรัฐบาลต่างๆในทวีปเอเชียค่ะส่งนักเรียนเข้ามาเรียนฉะนั้นเราก็จะได้เพื่อนที่แบบหลากหลายสัญชาติในเอเชียมากแล้วหลายๆคนก็คือเป็นคนที่ทำงานแล้วในองค์กรของรัฐของประเทศต่างๆที่ถูกส่งเข้ามาเรียนนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นชีวิตที่ดิ้นรนส่วนหนึ่งในความดิ้นรนของเราเราก็สนุกเนาะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราลำบากนะคะ